ล้วงลึกถึงการเหน็ดเหนื่อย ขอโทษ
ฉีดแม่งหน้ากล้องเลย
ดีเหรอ ดี
โอ้พอดีเลยประกาศ
สแตนนะครับขอเสียงดังๆนิดนึงเนาะช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะลูกเนาะ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาตประกาศนะฮะเมื่อกี้ มีผู้ปกครองเขามาตามหาลูกๆครับ
บอกว่าให้ นี่แหละสั่งดังๆหน่อยสแตนมันไม่ค่อยได้ยิน
ครับครับ อย่าเพิ่ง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 ปิดก่อน เดี๋ยวไอ้หนูปิดก่อนลูกมาซ้อมก่อน มาซ้อมก่อนลูกครับ